อย่างเราพิจารณาร่างกายสังขารร่างกายของเรา ตั้งแต่หัวจดเท้าแล้วก็มาดูที่ลมหายใจเข้าหายใจออกถ้าหายใจไม่เข้า ถึงจะอยู่ในสภาพใดก็ตามเราจะนั่งอยู่ก็ตามเราจะนอนอยู่ก็ตามเราจะอยู่ในสภาพไหนก็ตามถ้าลมไม่เข้าหยุดไปเลยอันนั้นแปลว่าคนตายนะถ้าเริ่มหยุดเป็นหลายนาทีก็แปลว่าชีวิตของเราเริ่มตายแล้วเริ่มหมดสภาพแล้ว ถ้าหายใจไม่ออกก็เหมือนกันถ้ามันเข้าแล้วหายใจไม่ออกเราก็ตาย ความตายไม่ได้อยู่ในที่ไหนอยู่ที่ลมหายใจเข้าและหายใจออกถ้าเรามีสติอยู่เราก็จะดูได้ว่าอันนี้คือ บ่อเกิดของชีวิตหรือว่าการเป็นอยู่ของชีวิตอยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นหลัก ถ้าจะว่าไปแล้วก็คือหลายๆอย่างเหมือนกันอย่างหัวใจเหมือนกันหัวใจทำงานอันนี้ก็คือเรื่องของชีวิตก็เหมือนกัน มันเกี่ยวเนื่องกันหลายๆอย่างแต่ถึงยังไงผมจะไม่พูดถึงจุดนั้นพูดแต่เฉพาะลมอย่างเดียว ถ้าลมไม่เข้าลมไม่ออกเนี่ยแหละชีวิตของเราไปว่าบ่งบอกแล้วชีวิตของเราไม่เป็นอย่างอื่นละตายแน่นอน เพราะนั้นการพิจารณาถึงมรณะภัยคือความตายตัวนี้ถ้าเราไม่ได้คิดให้ดีถ้าเราไม่มีปัญญาถ้าเราไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีถ้าจิตของเราไม่มั่นคงจิตของเราปุงฟุ้งซ่าน จิตของเราไม่แน่วแน่ จิตของเราไม่เป็นหนึ่ง เราจะพิจารณาความตายเนี่ยมันไม่ซึ้งนะ มันไม่เห็นตามความเป็นจริง เราก็เห็นเหมือนกับสัตว์สาราสิงมันตายตายแล้วก็แล้วไปเห็นคนตายตายก็แล้วก็แล้วไป มันไม่ซึ้งเพราะมันไม่ใช่ปัญญา มันเป็นเห็นด้วยสัญญาและสังขาร สัญญาคือความจำได้หมายรู้คนเกิดมาก็ต้องตายอย่างนั้น ไม่เป็นอย่างอื่นสังขารคือความปรุงแต่ง ปรุงเนี่ยคนคิดว่าคนก็ต้องตายอย่างนี้แต่ถ้าว่าเห็นด้วยปัญญา อริยมรรคเห็นความตายด้วยปัญญาตามแนวแถวของพุทธะที่ท่านสอน เป็นอริยมรรค ความลึกซึ้งในการเห็นความตายนั้นไม่ใช่ธรรมดา มันเห็นลึกซึ้งแบบละเอียดอ่อนมาก มันลงเข้าไปส่วนลึกของบึ้งหัวใจเลย มันเย็นวาบจน ความรู้สึกในใจของเราว่าแต่ก่อนทำไมเราไม่เห็นอย่างนี้ เราจึงไม่เห็นความตายอย่างนี้ ในความรู้สึกของเราเพราะเหตุใด แต่ก่อนเห็นด้วยสัญญาและสังขารแต่บัดนี้เราพิจารณาด้วยสมาธิเป็นเบื้องต้น เมื่อสมาธิเป็นพื้นฐานแล้วนำจิตที่เคยผ่านความสงบมาแล้ว มาพิจารณาถึงมรณะนุสติ มาพิจารณาถึงความตาย มันจะเห็นความตายด้วยความลึกซึ้งจริงๆตายนี่ไม่ใช่ของเล็กน้อย ตายเนี่ยแปลว่าตัดขาดจากโลกตายแปลว่าตัดขาดจากร่างกาย ตายนี่แปลว่าตัดขาดทุกสิ่งทุกอย่าง จากพี่จากน้องจากวงศาคณาญาติจากทรัพย์สมบัติจากยศถาบรรดาศักดิ์จากวัดวาศาสนา จากร่างกายของตนเอง ร่างกายของตนเองก็หมดสภาพแปลว่ามันความตายตัวนี้แปลว่ามันหมดทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของเราในภพหนึ่งชาติหนึ่งในภพนั้นชาตินั้น ถึงจะมีภพชาติที่สูงส่งยศถาบรรดาศักดิ์ร่ำรวยขนาดไหนก็ตาม เมื่อความตายเข้ามาถึงแล้วเป็นสภาพเดียวกันหมดเน่าลูกเดียว เน่าเฟะลูกเดียว ผลที่สุดก็เอาไปเผาไฟ เอาไปที่ไหนก็เอาไปใส่หงซุยหงซีอะไร มันเหมือนสภาพกันทั้งหมดสรุปแล้วก็คือตาย ตายคำนี้ถ้าเมื่อพิจารณาดูแล้ว ถ้าเห็นด้วยปัญญาแล้ว มันซึ้งจริงๆมันเข้าสู่จิตใจเบื้องลึกของหัวใจจริงๆมันเย็นจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเห็นความตายแล้วมันจะปล่อยมันจะวางมันจะไม่ยึดมั่นถือมั่นมันจะไม่ถือโทษโกรธเคืองมันจะรู้เห็นตามความเป็นจริง ตัวกิเลสราคะโทสะโมหะที่อยู่ในจิตใจนี่ มันจะ ล้นเป็นขบวนขบวนถอยออกไป หลุดลอยออกไปมากทีเดียวเมื่อพิจารณาถึงมรณานุสติระลึกถึงความตาย เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายถ้าจิตใจของเราคึกขนองจิตใจของเรากระสับกระส่ายสายแสออกไปข้างนอกหรือคิดออกนอกลู่นอกทาง คิดสนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮาคิดอยากจะดื่มอยากจะกินอยากจะสนุกเหมือนกับเป็นฆราวาสถ้าพวกเราระลึกถึงความตายแค่อย่างเดียวอย่างที่ผมว่า ให้เห็นส่วนลึกของความตาย พวกเราใจของเรา ที่มันวิ่งไปตามกระแสของกิเลสราคะโทสะโมหะนั้น มันจะรู้เท่ารู้ทัน รู้มันรู้ตัวรู้จักปล่อยรู้จักวางรู้จักตัวเอง ขึ้นมาแน่นอนไม่ต้องสงสัย เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายมาประพฤติปฏิบัติธรรมนี่แหละคือสมถะนี่คือส่วนหนึ่งคือทำจิตให้สงบ ภาวนาทำจิตให้สงบ ถ้าว่าจิตใจของเราคึกขนองจิตใจของเรากระสับกระส่ายจิตใจของเราไม่อยู่ใน ร่องในรอยจิตใจของเราคิดปรุงฟุ้งซ่าน ให้พวกเรานำจิตนั้นน่ะ เมื่อพยายามบังคับให้สงบเมื่อบังคับสงบให้ระลึกถึงความตายทันทีเมื่อระลึกถึงความตายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่ในกรอบเน่ง พอสมควร จากนั้นเมื่อระลึกถึงความตายเห็นความตายของตัวเองอย่างชัดเจนแล้วจะพิจารณาต่อไปอีกก็ได้ พิจารณาถึงอสุภะปฏิกูล ร่างกายของเรามีอะไรบ้างแยกส่วนแบ่งส่วนแยกแยะดูตั้งแต่ศีรษะจนถึงฝ่าเท้า ร่างกายของเรามีอะไรบ้างอยู่ในนี้ มันล้วนแล้วแต่เป็นของอสุภะปฏิกูล ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่าอย่างที่พวกเราได้สวดอาการ32ร่างกายของเราไม่เป็นอย่างอื่นเป็นอย่างนี้อันนี้คือการแยกส่วนแบ่งส่วนเพื่อให้ชัดเจนลงไปอีกเมื่อตายแล้วเป็นยังไง หรือเมื่อยังไม่ตายที่นั่งอยู่ในขณะนี้เป็นอย่างไร ให้รู้เห็นตามความเป็นจริงว่าร่างกายของมนุษย์นี่ มีธาตุสี่มีดินน้ำลมไฟประชุมกันอยู่อาศัยอยู่ แต่ใจของเราเข้ามาพึ่งพาอาศัยร่างกายนี้ มายึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเราลุ่มหลงมัวเมา ในการเป็นอยู่ของร่างกายนี้ จนยึดติดว่าเป็นของตัวเองจนแยกไม่ออกจนถึงนาทีสุดท้าย ถ้าไม่ได้รับการแนะนำสั่งสอนไม่ได้รับการอบรมทางด้านจิตภาวนาแล้ว พวกเราจะแยกไม่ออกตายไปแล้วก็ตายไปเปล่าๆตายไปฟรีๆตายไปแบบไม่สำเนียกไม่สำนึกเพราะไม่ได้ฝึกไม่ได้สำเนียกไม่ได้แยกแยะไม่รู้ว่ากายกับใจนั้นคืออะไรเพราะไม่ได้รับการอบรมในทางที่ถูกต้องไม่ได้รับการอบรมจากพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้ยินได้ฟังพอตายไปแล้วก็เป็นห่วงห่วงอะไรพอฉะนั้นก็ทุลักทุเลกระสับกระส่าย ผลที่สุดก็ใจขาดก็ตายไป ไม่ได้คิดเลยว่าร่างกายกับใจนี่มันเป็นคนละอันกัน ใจของเรามาหลงร่างกายนี่หลงอย่างแนบแน่น หลงจริงๆยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนจริงๆแต่เมื่อเราได้ศึกษาธรรมะปฏิบัติฝึกหัดจิตภาวนาตั้งแต่เริ่มสมาธิ เมื่อจิตสงบแล้วพวกเราจะรู้ได้ว่าใจของเราเป็นอันหนึ่งก็ต้องมาอาศัยร่างกายนี้อยู่เป็นผู้บัญชาร่างกายมายึดร่างกายแต่ให้กายนี้กระทำในใจที่ต้องการแต่ว่ากายนี้ก็มีความสามารถทำได้เท่าที่จะเป็นไปได้ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่อย่างนั้น เหมือนกับรถมันจะวิ่งได้ขนาดไหนถ้ามันขรุขระเกินไปมันก็ไปไม่ได้มันจะกระโดดขึ้นต้นไม้มันก็กระโดดไม่ได้มันก็ต้องวิ่งตามถนนเครื่องบินมันจะมีความสามารถขนาดไหนมันก็บินได้ระดับแต่มันลงมันจะลงที่ไหนมันก็อยู่ในกรอบของมันอีกเหมือนกัน ร่างกายของมนุษย์ก็เช่นเดียวกันหรือถึงจะใจบังคับให้ขนาดไหนมันก็อยู่ในกรอบ ในวิถีที่มันจะไปได้ที่มันจะทำได้ถ้าบังคับให้ออกไปจนร่างกายทำไม่ได้ร่างกายนั้นก็จะต้องแตกกระจาย อย่างพวกเราคิดว่ากระโดดตึกกระโดดศาลากระโดดปลายยอดต้นไม้ บังคับให้มันกระโดดมันก็กระโดดได้แต่กระโดดลงไปแล้วผลที่ออกมานั้นเป็นอย่างไร อันนั้นก็คือร่างกายแตกสลาย นี้ก็เหมือนกันเพราะนั้นใจของเราเนี่ยบังคับร่างกาย บังคับได้ ในระดับหนึ่ง ให้ร่างกายของเราทำอะไรบ้างพูดยังไงบ้างนอนหลับทำการทำงานอะไรบ้าง พูดจาอะไรบ้าง เสาะแสวงหา ในสิ่งที่พึงปรารถนาเพื่อเลี้ยงชีพเพื่อเลี้ยงร่างกาย ยังไงบ้าง อันนี้ก็คือใจของเราบังคับกายให้ทำในสิ่งนั้นๆเท่าที่ร่างกายมีความสามารถที่จะทำได้ แต่เหลือวิสัยจริงๆใจเขาบังคับให้ทำอย่างนั้นไปได้ เพราะนั้นก็อยู่ในกรอบของร่างกายจะทำได้ยังไงมากน้อยแค่ไหน เมื่อร่างกายเด็กเมื่อร่างกายเป็นหนุ่มเมื่อร่างกายแก่ ขีดความสามารถแต่ละขั้นตอนก็มีอีกเหมือนกันเมื่อร่างกายแก่แล้วเราจะไปทำเหมือนเป็นหนุ่มก็ไม่ได้บังคับใจให้ทำอย่างเป็นหนุ่มก็ไม่ได้เพราะนั้นใจก็อยู่ในร่างกายเนี่ยมันบังคับบัญชาให้กายทำอย่างไร แต่ถึงยังไงก็ตามถึงจุดจบแล้วร่างกายหมดสภาพแล้วใจของเราจะบังคับยังไง ร่างกายของเราก็ทำตามบัญชาที่ใจบังคับไม่ได้ แปลว่าหยุดแหละต่อต้านหยุดเพราะมันหมดสภาพผลที่สุดใจของเราก็ อ่อนอกอ่อนใจทีนี้หมดกำลังใจซึมเศร้า เหงาหงอยผลที่สุดก็ร่างกายหมดสภาพลมหายใจไม่เข้า ลมหายใจไม่ออกจากนั้นใจของเราก็ออกจากร่างไป พอออกจากร่างไปไปปฏิสนธิในภพภูมิต่างๆต่อไปนี่แหละ ชีวิตของมนุษยชาติชีวิตของสรรพสัตว์ในโลกเป็นอยู่อย่างนี้ไม่รู้ว่าชีวิตของใครที่ไหนประเทศไหนชาติไหน ที่จะได้ศึกษาพุทธศาสนาหรือไม่ได้ศึกษาเป็นไปด้วยกันอย่างนี้ทั้งนั้น เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่าน ที่ได้มาศึกษาในภาคปฏิบัติจิตภาวนา ตามแนวแถวของพระพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนให้ปฏิบัติอย่างจริงจังอย่างที่ผมพูดเบื้องต้นให้กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก บังคับให้จิตใจอยู่ในความสงบเป็นหนึ่ง ไม่ให้จิตใจกระสับกระส่ายส่งไปออกไปภายนอกถ้าส่งออกไปอย่างนั้นแปลว่าใจไม่มีกำลังใจไม่มีพลังใจไม่มีกำลัง เมื่อใจไม่มีกำลังแล้วจะพิจารณาส่วนอื่นไม่ได้ ได้ก็ไม่เต็มที่ แต่ว่าผ่านความสงบบังคับให้อยู่ในความสงบเป็นหนึ่งแล้ว นำมาพิจารณาถึงมรณานุสติระลึกถึงความตาย จะเห็นความตายที่แท้จริงเหมือนไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคยคิดมาก่อนไม่เคยรู้มาก่อนไม่เคยสัมผัสมาก่อนไม่เคยลึกซึ้งอย่างที่พวกเราเห็น เมื่อจิตสงบเห็นความตาย ในเมื่อเห็นความตายเสร็จแล้วมาแยกแยะส่วนร่างกายที่มันตายไปแล้วมันเป็นยังไงก็จะเห็นชัดเจนอีกเพราะจิตใจผ่านความสงบมาแล้ว จิตใจเป็นหนึ่งแล้วจิตใจไม่กระสับกระส่ายจิตใจไม่หิวไม่โหย ใจไปตามแนวแถวที่สติบังคับให้เป็นไปอย่างไร จากนั้นก็เมื่อพิจารณากายแล้วก็ เห็นตามความเป็นจริงแล้วไม่มีอันไหนที่จะยึดเพราะร่างกายมันเป็นอยู่อย่างนี้เป็นไปอย่างนั้น รู้เห็นจะพิจารณาหรือไม่พิจารณาเห็นหรือไม่เห็นก็ตามมันเป็นไปอย่างนั้น แล้วใครเป็นผู้ลุ่มหลงใครเป็นผู้มัวเมาใครเป็นผู้ให้ความสำคัญในร่างกายนี้ มันก็ย้อนเข้ามาหาตัวผู้รู้คือใจ ใจตัวนี้แหละเป็นตัวการสำคัญ อย่างที่ได้พูดเบื้องต้น ย้อนไปหาจุดนั้นกลับมาหาตัวนี้แหละ คือให้มารักษาใจศีลทั้งหลายทั้งปวงที่ว่าศีลมากๆหลายๆข้อนะให้รักษาอยู่ที่ไหนคืออยู่ที่ใจ ทีนี้พอมาย้อนอยู่ที่ใจศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดีมันเข้ามาสู่ใจทั้งหมด ใจตัวผู้รู้เนี่ยนะไปลุ่มหลงกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงใจของเราไปลุ่มหลงไปมัวเมา ไปให้ความสำคัญต่อสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ก็ย้อนเข้ามาดูใจของเราทีนี้ ใจของเราเนี่ยแหละเป็นต้นเหตุ ใจดวงนี้ มันก็เป็นอนิจจังของไม่เที่ยง ทุกขัง บางทีมันก็ทุกข์บางทีมันก็ พอใจมันก็สุข สุขสุขทุกทุกสุขสุขทุกทุก อยู่ตัวเนี้ย ตัวอนิจจังอยู่ตัวนี้ ในเมื่อมันเป็นอนิจจังทุกขัง มันจะเป็นตัวตนของเราได้อย่างไร มันก็เป็นอนัตตา อนัตตาไม่ใช่เราใจตรงนี้ก็ไม่ใช่เราอีกเหมือนกัน ให้ปฏิเสธลงจุดนี้อีก นี่แหละ ธรรมะจุดนี้เป็นจุดที่ว่าสูงสุดของ พระพุทธเจ้าพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้า ให้ปฏิเสธกระทั่งใจตัวเองว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ใจของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันมีของเกิดดับอยู่นี้จะเป็นของเราได้ยังไงเพราะมันมีเชื้ออยู่ นี่แหละ แต่ถ้าได้เมื่อปฏิเสธอย่างนั้นแล้ว ขนาดใจตัวเองยังปฏิเสธแล้ว เราจะยึดถือหรือว่าเราจะได้สาระอะไรจากสิ่งที่เราปฏิเสธนั้น นี่แหละ เมื่อเราปฏิเสธแล้ว สิ่งไหนทนต่อการพิสูจน์ ที่มันโดดเด่น เมื่อปฏิเสธจบไปแล้ว สิ่งที่ทนต่อการพิสูจน์ ฟอกแล้ว ชำระแล้ว รู้แจ้งเห็นจริงแล้ว เบื่อหน่ายปล่อยคลายแล้ววางแล้ว ไม่ยึดมั่นถือมั่น ทำให้ว่างแล้ว นั่นแหละ ความบริสุทธิ์นั่นแหละ ที่พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ท่าน ถือว่าเป็นเรื่องประเสริฐสุด นอกจากสมมุติทั้งหลายทั้งปวงเอาสมมุติเข้าไปจับ สมมุติเข้าไปจับไม่ได้ในจิตดวงนั้น ความบริสุทธิ์นั้น ท่านจะว่านิพพานังปรมังศูนย์อย่าง ศูนย์เพราะไม่มีเชื้อ จะทำให้เวียนว่ายตายเกิดอีก นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ไม่มีอันไหนที่จะสุขยิ่งกว่าเมื่อ ดับเชื้อออกไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายทุกๆท่าน เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ให้สำเนียกสำนึกคิดให้ดี ดูให้ดีตั้งแต่เบื้องต้นอย่างที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนะ จนถึงตัวผู้รู้คือใจมาถึงจุดนี้เท่านั้น อันนี้คือธรรมะภาคปฏิบัติจิตตภาวนาสูงสุดของหลักของพุทธศาสนาคือพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าก็คือ ให้ดูใจ ปล่อยวางที่ใจหลุดพ้นที่ใจ ไม่เป็นอย่างอื่น การพูดการแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรต่อนนี้ไปนั่งสมาธิ เตรียมตัวนั่ง